สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของทุกท่านที่เกิดในวัน ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม อายุ สิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันเสาร์ ทุกเดือนเกิดทุกๆปีพศเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ โอเค อาจารย์ถ่ายให้ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็โชคลาภ เริ่มต้นที่การงานนะคะ ไพ่ใบแรกของการงานก็คือ สี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นความคิดนะคะ อีกใบนึงฝั่งนี้เนาะ อ๋อ มาซ้อนมาสองใบนะคะ Knight of Wands ความมั่นคง สี่เหรียญ Knight of Wands แล้วก็แถมอีกใบหนึ่ง เป็น Ace of Wands นี่เป็นไพ่ Ace เป็นไพ่หนึ่ง อันนี้เป็นไพ่ Knight เป็นไพ่ไม้เท้าสองใบแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งสี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นความคิดสังเกตภาพเลยนะคะ จะบอกว่า หน้าที่การงานของท่านน่ะต้องผ่าน ความ คิด ชั่งใจที่จะทำ ชั่งใจที่จะลงทุน สมมุติว่ายังอยู่ในเรื่องของการกำลังรอคอยการลงทุนนะคะ ใช้ ผู้รู้ปรึกษา ผู้รู้ปรึกษาคนที่เกี่ยวกับหน่วยงานนั้นๆนะคะ ท่านจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวิ่งชนเองโดยไม่มีความรู้ ท่านอาจจะเหนื่อย แล้วก็ดูยากๆนิดนึงนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานรอคอยนะคะ มีการแข่งขันสูง แต่เชื่อว่าจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีนะ King of Cups คือดีนะคะ เจ็ดเหรียญก็ดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีเงินในบัญชีเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ท่านผู้ใดที่รอโชครอลาภเรื่องของการแบ่งปันทรัพย์สินบางอย่างก็มีโอกาสขอให้โชคดีค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ Wheel of Fortune ใบแรกโชคดีเหมือนกันนะ เป็น Queen of Swords อีกใบหนึ่งนะคะ จะมาด้วยบุญสัมพันธ์บางอย่างนะคะ การตัดสินใจเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในเรื่องของความรักนะคะ คือบางคนก็แบบว่าด้วยด้วยด้วยความกังวลใจก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจในเรื่องของความรัก แต่จะบอกว่าจะมีบุญสัมพันธ์บางอย่างดีๆเข้ามานะคะ ทำให้สามารถที่จะไปต่อในเรื่องของความรักได้ ท่านที่รอคอยคนที่กลับมาก็จะกลับมานะคะ ท่านที่รอคอย เขาแบบมาขอแต่งงานก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ ที่เรื่องมันสุขภาพนะคะ เจดาภาระซ้อนเลนอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ก็ ดีค่ะ ลบใบบวกใบนะคะ จะบอกว่าท่านผู้ใดที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ย ให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นั่งสมาธิทุกๆวันนะ จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ท่านผู้ใดที่แพทย์บอกให้มีเรื่องของการผ่าตัดอะไรแบบนี้ก็ ตัดสินใจผ่านะคะ อาจารย์เชื่อว่าจะต้องดีขึ้นแน่นอนจากไพ่นะ ทีนี้ของโชคลาภลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือห้าไม้เท้าขัดแย้งเป็นไพ่ในเชิงลบนะอีกใบนึงนะคะ King of Wands นะ เป็นสังเกตภาพเป็นไม้เหมือนกันทั้งสองใบนะคะ ให้อธิษฐานขอครูบาอาจารย์หรือว่า บรรพบุรุษของเราก็ได้มีโอกาสนะคะ ห้าไม้เท้าขัดแย้งถ้าใครไม่มั่นใจใครไม่มีเบอร์ไม่ต้องเล่นนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ในช่วงปีนี้คือเรื่องของไพ่เป็นไพ่ ไพ่คิงนะคะ มีโอกาสถูกแน่นอนเจ้าของวันเกิดในปีนี้นะคะ แล้วก็ทุกท่านที่เกิดในวันเสาร์ด้วยเช่นกันนะคะ ลักษณะของคนวันเสาร์ก็คือดูอารมณ์ร้อนแต่เป็นคนจิตใจดีนะคะ จริงใจมีวินัยนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ เรื่องของสีที่ดีก็คือสีน้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็สีเพชรนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็ ชมพูก็ดีนะคะ สีไม่ดีก็คือแดงแล้วก็ส้มนะคะ เลขคือแปดเจ็ดสามนะคะ สุขภาพก็คือเรื่องความเครียดกล้ามเนื้อกระดูกนะคะ แล้วก็สภาวะของอารมณ์นะคะ อัญมณีไพลินโอปอลนะคะ โอปอลสีดำก็ดีนะ ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่เป็นเจ้าของในวันเกิดในวันนี้นะคะ มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้สมหวังสมหวังสมหวังกับทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ